มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้มาพักเนาะ อั่น พัก มื้อนี้ฝนตก ฝนตกนะคะวันนี้ อืม แต่ว่ามานั่ง มานั่งเล่นอยู่ อั่น ตลาดนี่เนาะ มันก็อากาศเย็นดี ลม ลมพัด ลมพัดมามันก็ได้บรรยากาศธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ ถ้า ถ้าเราอยู่ในบ้านน่ะ มันก็สิเป็นอากาศที่แบบว่าบ่ค่อยธรรมชาติปานใดเนาะ แต่ว่าช่วงไอ้อากาศเย็นเย็นน่ะ เราเปิดหน้าต่าง เปิดประตู มันก็สิได้ธรรมชาติ อืม ได้ลมแบบ เวลาลม ลมธรรมชาติมัน มันพัดเข้ามาหาเราหรือว่า มัน มันถ่ายเทเข้ามาเนาะ การหายใจของเรา การอยู่ การอิหยังของเรามันก็แบบ บ่ร้อน บ่อบ บ่อ้าวเนาะ หายใจก็สะดวก บ่เมื่อยเนาะ ทีนี้อากาศซุมื้อนี้มันก็ มันก็บ่คือเก่าเนาะค่ะ อากาศทุกวันนี้มันแปรปรวนเนาะ แปรปรวน คือว่า มันสิเป็นร้อนก็บ่แม่นร้อนธรรมดาคือแต่ก่อน มันสิเป็นคล้ายคล้ายเหมือนว่า อากาศร้อนก็สิเป็นเหมือนพายุเนาะ พายุโซนร้อนเพิ่นว่า พายุร้อนเนาะ อย่างไอ้ทางต่างประเทศเขาเจ้าก็บอกว่ามันเป็น มันเป็นพายุที่แบบว่า บ่ค่อยบริสุทธิ์ปานใดเนาะ แบบ เหมือนกับว่ามันอยาก อั่น ทำร้ายชีวิตคนน่ะเนาะ อืม อืม บัดนี้ถ้าเราออกมานั่งข้างนอก นั่งแบบสูดอากาศเย็นเย็น ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง อืม คล้ายคล้ายว่าเราก็สิไปอุดอู้อยู่แต่ในเรือนในบ้าน เฮ็ดกับข้าว ล้างถ้วย ล้างชาม เก็บขยอกขยะ ปลูกผัก ตัดหญ้า เฮ็ดทุกอย่างที่เป็นงานบ้าน ถูบ้าน ถูเรือน ซักผงซักผ้า บางทีก็เฮ็ดซุมื้อหลายมันก็ บางครั้งเราก็ออกมาขายของแหน่ หาเงินหาหยังแหน่ ได้จักบาทก็เอาเนาะ ได้เท่าไร ได้เท่าไรก็ดีเนาะ ดี ดีกว่าเราไม่ได้เนาะ อืม มันก็เป็น เป็น เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ การ การที่เราได้ออกมาแบบ รับลมเย็นเย็นข้างนอก มันก็บ่มีความเครียดความอิหยังแบบ เราอยู่ในบ้านเราก็เปิดพัดลม เล่นโทรศัพท์ มันก็เป็นการที่แบบว่า มันบ่ค่อย มันบ่ค่อย อั่น ดีปานใดเดะ เพราะว่าคนเรานั่น ถ้าอายุหลายมาแล้ว เราก็ต้องหาหยังที่ว่าเรา เราสบายใจ ความเครียดบ่มีเนาะ ก็ผ่อน ผ่อนคลายเนาะ ผ่อนคลายเนาะ อืม มันก็สิได้ สุขภาพร่างกายเราก็สิดีขึ้นเนาะ จ้ะ หน่อยอากาศก็สิเริ่ม